ก็ถือว่าการกำหนดเช่นนี้เป็น implicit function วิธีการหาอนุพันธ์ของ implicit function เป็นอย่างไร เราก็ใช้การ take d by dx ทั้งสองข้าง เมื่อ take d by dx ทั้งสองข้าง แล้วเราใช้สูตรการหาอนุพันธ์ทั่วไป โดยคำนึง ว่า อะไร เป็นตัวแปรต้น อะไร เป็นตัวแปรตาม โดยทั่วไป f จะกำหนดในรูป x y เพราะฉะนั้น x เป็นตัวแปรต้น y เป็นตัวแปรตาม มันก็จะติดค่า dy by dx ไว้ เมื่อติดค่า dy by dx ไว้ เราก็จัดรูป เพื่อหา dy by dx ทำยังไงพูดอย่างนี้แล้วงง อาจารย์ก็พูดได้ นะคะ อาจารย์แสดงให้ดูเลยแล้วกัน อย่างเช่น เดี๋ยวจดก่อนนะคะ explicit หน้าตาก็คือ y เป็นฟังก์ชันของ x ใน implicit function กำหนด f x y เท่ากับ 0 และ y เป็นฟังก์ชันของ x เราก็จะ diff ทั้งสองข้างเทียบ x diff ทั้งสองข้างเทียบ x เลย พอ diff ทั้งสองข้างเทียบ x diff x กำลังสองเทียบ x ได้ 2x diff y กำลังสองเทียบ x ได้ 2y dy by dx เห็นไหมคะ dy by dx เกิดขึ้นแล้ว d2 by dx ได้ 0 พอ dy by dx ข้างนี้เกิดขึ้น ก็มาหาจัดรูปดูซิว่า dy by dx จะมีค่าเท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะ ตัวอย่าง จะจัดรูปอย่างไร กำหนด x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 25 และ y เป็นฟังก์ชันของ x เราจะหา d กำลังสอง y by dx กำลังสอง เริ่มต้นเขาให้เราเขียนโจทย์ก่อนนะคะครูบอกว่าให้เขียนโจทย์ลงไป เพราะฉะนั้นเราก็เขียนโจทย์ จากกำหนดให้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 25 เสร็จแล้วเราก็ใส่ d by dx ทั้งสองข้าง ใส่ลงไป อย่าคิดมาก ใส่ลงไปหรือยังคะใส่ลงไป ใส่แล้วด้านซ้ายมือ อยู่ในรูปอะไร ผลบวก ก็ได้ดิฟผลบวก เป็นดิฟ x กำลังสองเทียบ x บวกดิฟ y กำลังสองเทียบ x ดิฟฝั่งขวา ดิฟ 25 เทียบ x ได้ 0 ดิฟ x กำลังสองเทียบ x ได้ 2x ดิฟ 2y เทียบ x y เป็นฟังก์ชันของ x เพราะฉะนั้น y ก็คือตัว u ดิฟ u กำลังสองได้ 2 u กำลังหนึ่งก็คือ y du ซ้ำ by dx เราจะเห็นไหมคะว่าตัวแปรตามเมื่อเราดิฟแล้วมันต้องติดตัวแปรตามอันนั้นไว้ ดิฟไส้ด้วย 1 ครั้ง ตัวที่ไม่มี dy by dx เอาไว้ด้านขวา ตัวที่มี dy by dx เอาไว้ด้านซ้าย ก็ใส่ 2y dy by dx ไว้ด้านซ้าย ตัวที่ไม่มี dy by dx เอาไว้ด้านขวา อันนี้ก็จัดรูปแล้ว หลังจากนั้นเราก็หา dy by dx ออกมา ก็จะเป็นลบ 2x ส่วน 2y ได้ dy by dx เป็นลบ x ส่วน y นะคะ dy by dx ได้ลบ x ส่วน y ล็อกทันยังคะทันแล้วใช่ไหมต่อไปเราจะหาอนุพันธ์อันดับที่สอง จาก dy by d จาก d 2y by dx กำลังสองเท่ากับ d by dx ของตัวอะไรคะ ของตัวอะไร dy by dx เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า dy by dx ลงไปด้วยอะไร ลบ x ส่วน y dy by dx เราหามาได้ลบ x ส่วน y ด้านนี้ได้ d 2y by dx กำลังสองแล้ว ด้านนี้ ก็ดิฟไปเลย ดิฟใช้สูตรอะไร เราดิฟล่าง ดิฟบนเลยไหม ไม่ใช่ ต้องดิฟเศษส่วนเพราะ y เป็นฟังก์ชันของ x ดังนั้นฟังก์ชันที่อยู่หลังตัวดิฟนี้อยู่ในรูปของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปเศษส่วน เป็นฟังก์ชันตัวบนกับตัวล่าง ก็เป็น 1 ส่วนล่าง กำลังสองคูณกับ ล่าง ดิฟบน ดิฟลบ x ล่างดิฟบน ลบบน ลบ x ดิฟล่างก็คือดิฟ y เทียบ x ล่างดิฟบน ลบบนดิฟล่าง 1 ส่วนล่างกำลังสอง ดิฟลบ x เทียบ x ได้ลบ y ลบคูณลบได้บวก x dy by dx ก็คือลบ x ส่วน y ก็จะเป็น 1 ส่วน y กำลังสองคูณกับลบ y ลบ x กำลังสองส่วน y นำลบออกมา ในนี้ก็จะได้เป็น y บวก x กำลังสองส่วน y y ตัวนี้มีส่วนเป็น 1 x กำลังสองมีส่วนเป็น y เราทำให้มีส่วนเป็น y เพราะฉะนั้นจากรูป y กำลังหนึ่งก็จะเป็น y กำลังสอง บวกกับ x กำลังสอง x บวก y กำลังสองได้ 25 ใช่ไหมคะ ลบ ส่วนด้วย y กำลังสองคูณ y กำลังหนึ่งได้ y กำลังสาม นะคะอันนี้ก็คือ d 2y by dx กำลังสอง เห็นไหมคะ ไม่ได้วุ่นวายเหมือนอย่างที่เราคิด ตัวต่อไป จดให้เสร็จก่อนนะคะ จดเสร็จหรือยังคะ กำหนด x กำลังสอง y บวก 3xy กำลังสองลบ 5y กำลังสามเท่ากับ 0 และ y เป็นฟังก์ชัน ของ x จงหา dy by dx นี่คงยุ่งนิดหน่อยเพราะว่า y ปรากฏอยู่ทั้งหมดกี่เทอม 3 เทอม นะปรากฏอยู่ 3 เทอม กำหนด dy by d กำหนด x กำลังสอง y บวก 3xy กำลังสองลบ 5y กำลังสามเท่ากับ 0 และ y เป็นฟังก์ชันของ x เพราะฉะนั้นจากการกำหนด x กำลังสอง y บวก 3xy กำลังสองลบ 5y กำลังสามเท่ากับ 0 เราละและ y เป็นฟังก์ชันของ x โดยเข้าใจกันโดยนัยยะ เราก็จะใส่ d by dx ทั้งสองข้าง d by dx หลังจากนั้นเราก็เริ่มสูตรการหาอนุพันธ์ อนุพันธ์ตัวนี้เป็นอนุพันธ์ของผลบวกและผลต่าง เราก็กระจายออกมาเป็นดิฟผลบวก กับดิฟผลต่างก่อน และด้านขวามือดิฟศูนย์ก็ได้ศูนย์ ตัวนี้เราใช้สูตรดิฟผลคูณ หน้าคือ x กำลังสอง หลังก็คือ y ได้หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า หน้า ดิฟหลังคือดิฟ y บวกหลัง แล้วก็ดิฟ x กำลังสอง พจน์กลาง หน้าคือ 3x หลังคือ y กำลังสอง หน้า 3x ดิฟ y กำลังสอง บวก y กำลังสอง ดิฟ 3x ลบ 5 ดิฟ y กำลังสามเทียบ x y เป็นฟังก์ชันของ x เพราะฉะนั้นดิฟ y กำลังสามได้ 3y กำลังสองติด dy by dx เอาไว้ ติดไว้แล้วนะคะ <coughs> มี dy by dx อยู่ 3 เทอม มี x กำลังสอง <coughs> dy by dx ตัวนี้ 3x กำลังสอง dy กำลังสอง by dx ก็ได้เป็น 3x คูณ 2y dy by dx ตัวนี้เป็น 15 y กำลังสอง dy by dx พจน์ที่ไม่มี dy by dx คือพจน์ที่2คือ y คูณ 2x กับพจน์ที่4คือ y กำลังสองคูณ 3 เท่ากับ 0 เราจัดรูปของ dy by dx พจน์หน้าได้อะไร นักศึกษาจดก่อนค่ะ จดให้เสร็จก่อนนะคะ x กำลังสองมาอยู่นี่ดิฟได้ 2x ดิฟ 3x ได้ 3 มาอยู่นี่ได้ 3y กำลังสองและ 3 พจน์นี้ก็มาเขียนเรียงกันเท่ากับลบ 2xy ลบ 3y กำลังสองพจน์แรกได้ x กำลังสองพจน์ที่2บวก 6xy พจน์ที่3ลบ 15y กำลังสองเพราะฉะนั้น dy by dx ก็จะเท่ากับลบ 2xy ลบ 3y กำลังสองส่วนด้วย x กำลังสองบวก 6xy ลบ 15y กำลังสอง